ตามสัญญานะคะ หลวงพี่มะเหมี่ยวกลับมาตัดคลิปให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกแล้วค่ะ วันนี้น้องนาวาแจ้งมาว่าคณะออกเดินทางจากที่พักเพื่อไปให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหลายสำนักในเมืองนาคปุระ ซึ่งให้ความสนใจการมาจัดพิธีบรรพชาอุปสมบทให้กับกุลบุตรชาวอินเดียของคณะพระสงฆ์ไทยในครั้งนี้กันอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ
बहुत कई बार 3-4 दिन के लिए या बहुत ही कम समय के लिए, जिसमें बहुत कम से कम वो सीख पाते हैं। और थाईलैंड की संघ के अंडर मुझे बहुत रेयरली कहीं दिखा किसी ने। वेणुवन से उनको शुरुआत करेंगे, बोध गया पैदल धम्म यात्रा होगी 3 दिन की।
ये बेवजह तो नहीं है तू जो मिला।
ภูมิใจเป็นอย่างมากเลยที่ได้ทำงานนี้ เพราะว่าเหมือนกับได้แทนคุณพระพุทธเจ้า
बोल रहे हैं कि हम यहाँ जब काम कर रहे हैं भारत की धरती पे, बुद्ध की धरती पे, तो मुझे बहुत खुशी है, आनंद है और मुझे आगे करने के लिए एनर्जी मिलता है, ऊर्जा मिलता है।
ไทยแลนด์ ศรีลังกา พม่า เมียนมา เป็นกัมพูชาลาว ได้อาศัยคำสอนพระพุทธเจ้า และทำให้ความทุกข์ความเหงาในใจผ่อนคลาย
หลังจากที่ได้ประชุมวางแผนจัดเตรียมสถานที่สำหรับคัดเลือกกุลบุตรจากจำนวน 250 คน ซึ่งจะคัดเลือกผู้ที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงจำนวน 100 คน มาบรรพชาอุปสมบทก่อน 1 ทีม และเมื่ออุปสมบทเป็นพระเรียบร้อยแล้ว จะต้องจาริกธุดงค์ไปพร้อมกับคณะธุดงค์ในโครงการธรรมยาตรา พัฒนาศาสนาทายาทสู่แดนพุทธภูมิปีที่ 6 ซึ่งจะเดินทางมาถึงพุทธคยาในวันที่ 13 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ค่ะ
तेरे करीब आ रहा हूँ, खुद से मैं दूर जा रहा हूँ।
และขณะนี้นะคะ หลวงพี่มะเหมี่ยวก็จะขอพาท่านผู้ชม มารับชมบรรยากาศการคัดเลือกกุลบุตรชาวอินเดีย ผู้มีศรัทธาออกบรรพชาอุปสมบท ร่วมจาริกธุดงค์ในปีนี้ กันที่ Dr. Babasaheb Ambedkar Sanskrutik Sabhagruh เมืองนาคปุระค่ะ ซึ่งมีพระสงฆ์ชาวไทยและนักแสดงชื่อดังของบอลิวูด กากันมาลิก ผู้รับบทเจ้าชายสิทธัตถะในเรื่องศรีสิทธัตถะโคตมะ และประชาชนชาวอินเดีย ซึ่งมาร่วมชมบรรยากาศกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ
นักบวชเราไม่ต้องอาศัยใคร เราสามารถอยู่ด้วยตัวเราเองได้ แต่ฆราวาสเราต้องอาศัยคนอื่น อาศัยพ่ออาศัยแม่อาศัยพี่อาศัยน้องอาศัยบุตรภรรยาอาศัยเพื่อนแต่ว่าสุดท้ายทุกคนต้องตาย อยู่พึ่งไม่ได้ถาวร
इसको खत्म किया जा सकता है, ये परमानेंट है, अस्थायी।
ความเบื่อความเหงาความเศร้าในใจ เงินออกนำออกไม่ได้ชื่อเสียงนำออกไม่ได้
काम भी करते तो बहुत सारे दिक्कत होते हैं, तो मन बेचैन रहता है।
ดังนั้นคำสอนพระเจ้าจะพาเราออก
हम भगवान बुद्ध तथागत बुद्ध के अनुयायी है, वो एक ही है तथागत बुद्ध।
การมาคัดเลือกกุลบุตรครั้งนี้ หลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพปริยัติสุธี เจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี เจ้าอาวาสวัดพระนอนจักรีวรวิหาร ท่านได้ให้โอวาทธรรมแก่กุลบุตรชาวอินเดีย ปลุกใจให้ระลึกถึงคำสอนอันจะเป็นทางนำออกจากทุกข์ในสังสารวัฏ โดยมีล่ามซึ่งเป็นพระภิกษุชาวศรีลังกา แปลเป็นภาษามาราธี ให้ชาวรัฐมหาราชได้เข้าใจ ต่างก็ได้สาธุการด้วยความซาบซึ้งในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน
สำหรับคลิปนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะคะ การเดินทางไปประกาศพระศาสนาของคณะสงฆ์ไทยยังมีต่อค่ะ คลิปหน้าหลวงพี่มะเหมี่ยวจะมาตัดคลิปให้ชมกันอีกนะคะ เจริญพรค่ะ
के हसाया मैंने दिल खो के इश्क कमाया, मांगा जो उसने एक सितारा, हमने ज़मीं पे चांद बुलाया।